เซเว่นแทบแตก คนลาวตื่นเต้น แห่เข้าเซเว่นหลังเปิดสาขาแรกที่ลาว สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2566 เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาแรกในสปป.ลาว ได้เปิดบริการอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนสุภานุวงศ์ บ้านหนองป่า อำเภอศรีโคตรบอง เมืองเวียงจันทน์ โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายบุญเต็ง ดวงสวรรค์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และการค้า สปป.ลาว และนางสาวมรกต ศรีสวัสดิ์ เอกอัครราชทูตไทยประจำสปป.ลาว ที่ได้รับเกียรติให้ตัดริบบิ้นร่วมกับนายชัยโรจน์ ที่วัดมั่นเจริญ กรรมการผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศ บริษัท CP All จำกัด แมสซาชูเซตส์ เซเว่นอีเลฟเว่นในสปป.ลาว บริหารงานโดยบริษัท CP All ลาวจำกัด ในกลุ่ม CP All ซึ่งได้กลายเป็นหนึ่งในทางเลือกในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ด้วยการเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง นำเสนอผลิตภัณฑ์มากกว่า 5,000 รายการ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนทุกกลุ่ม โดยเน้นคุณภาพมีมาตรฐาน ทั้งสินค้าอุปโภคและบริโภค รวมถึงอาหารพร้อมรับประทาน โดยเฉพาะสินค้าที่ผลิตและมีขายเฉพาะร้าน 7-Eleven เท่านั้น รวมไปถึงสินค้ายอดนิยมตลอดกาลอย่างสเลอร์ปี้และเครื่องดื่มออลคาเฟ่ ชัยโรจน์ ที่วัดมั่นเจริญกล่าวว่า นโยบายการบริหารงานของ 7-Eleven ในสปป.ลาว ได้ยึดนโยบายคุณประโยชน์ 3 ประการของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ คือสร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ ประชาชน และองค์กรดำเนินธุรกิจอย่างมีธรรมาภิบาล ดูแลสังคมและชุมชนด้วยการแก้ปัญหา การให้และการแบ่งปันจะนำพาธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน เซเว่นอีเลฟเว่นจะมุ่งมั่นที่จะอำนวยความสะดวกให้กับชุมชน สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยผลิตภัณฑ์ และบริการที่เต็มไปด้วยนวัตกรรม โดยให้ความสำคัญกับคนลาวที่จะเข้าร่วมทีม เพื่อสร้างธุรกิจให้แข็งแกร่ง ตอบสนองความต้องการของคนลาวตั้งแต่เริ่มต้น และก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคง สร้างงาน สร้างอาชีพ พัฒนาบุคลากร และมอบโอกาสให้ทุกคน เรามาฟังความคิดเห็นของคนลาว ว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับการเปิด 7-Eleven สาขาแรกในลาว โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า ยินดีกับความกล้าลงทุนในประเทศลาว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เปิด 24 ชั่วโมงจริงๆเหรอ ถ้าใช่ก็อยากไปลองดู ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มีของเหมือนที่ไทยทุกอย่างเลย แนะนำชาไทยไข่มุกบวกขนมฟาร์มเฮาส์คาราเมล คืออร่อยสุดๆไปเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คือเครื่องดูดเงินออกนอกประเทศ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าเจ้าของเป็นคนลาวก็ดีใจด้วย ถ้าเป็นคนต่างชาติ เขาก็เอาเงินออกนอกประเทศ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ร้านค้าไทยเปิดขายของ แล้วเราเอาเงินบาทกลับมาใช้ซื้อสินค้าไทยได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้ครับ เซเว่นสาขานี้ขายและรับเป็นเงินกีบ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แนะนำไปลองแซนด์วิชข้าวหลาม อร่อยมากๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มียาสูบไทยบอกครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า จะรอวันเปิดที่หลวงพระบางครับ และอีกคนก็บอกว่า มาเปิดที่ปากเซด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าเป็นสาขาสวรรณเขตคงจะดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แบบนี้ต้องเปิดทุกเมือง ทุกสาขาสะดวกสบาย มีครบทุกอย่าง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่เป็นข้อบ่งชี้ทางธุรกิจว่า เศรษฐกิจลาวอยู่ในภาวะวิกฤต แต่ยังไม่ถึงขั้นล้มละลาย หากเขาไม่มั่นใจว่าเศรษฐกิจลาวจะฟื้นตัวในอีกไม่นาน เขาคงไม่ลงทุน และขอให้เขาจ้างคนลาวเยอะๆ ให้เงินเดือนประชาชนพอสมควร เพื่อให้อยู่รอดในยุคเงินเฟ้อ อย่าไปยึดมาตรฐานเงินเดือนขั้นต่ำที่รัฐบาลกำหนด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จ้างคนลาวหรือเปล่า แล้วเงินเดือนจะเท่าฝั่งเพื่อนบ้านไหม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อยากให้มีสินค้าของลาวขายใน 7-Eleven เหมือนกัน ตอนนี้มีแล้วนะครับหลายอย่างเลย ดูจากในรูปได้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า สาขานี้ไม่รับโอนเงิน เตรียมเงินสดไปใช้นะทุกคน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สงสัยต้องไปใช้เงินสักแสนสองแสนแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เปลี่ยนให้ประเทศลาวเป็นแบบไทย ดีกว่าจีน ความคิดเห็นต่อไปก็แท็กเพื่อนแล้วบอกว่า ไปลองแซนด์วิชข้าวเหนียวกันไหม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จะไปหาถุงยางดูเร็กรสใหม่ที่ลาวยังไม่มี อันนี้สุดๆเลยครับเพ่ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อยากให้มีแอปไว้สั่งของด้วย สำหรับแอดมินคิดว่าถ้าการเดินทางสะดวกน่าจะมีแอปและไรเดอร์ส่งของแบบไทยนะครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ต้องข้ามไปซื้อของที่หนองคายแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จะไม่ไปกินกาแฟที่ไทยแล้ว ตอนนี้ลาวก็มีเซเว่น ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ขอสเลอร์ปี้แก้วใหญ่1แก้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อยากไปแต่ไม่มีเงิน นี่บ้าไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไปไหมน้องชาย พี่จะพาไปกินสเลอร์ปี้ จากนั้นก็ไปนั่งดูบาร์บี้ที่ห้องพี่สาว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พาไปแน่ บ่เคยไปจากเถื่อ ก็คือพาไปหน่อยไม่เคยไปสักครั้งนะครับ แอดมินอาจจะสำเนียงไม่ค่อยเหมือน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เจ้าของเป็นคนไทยหรือจีนก็ดีเหมือนกัน มาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจลาว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทำไมต้องไปเปิดอยู่ไกลจากบ้านของฉันเนี่ย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พาไปด่วนที่สุดไปซื้อหมูแฮมกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จะไปกันตอนเย็น สามีบอกจะพาลูกไปเดินเล่น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ใครก็ได้พาฉันไปหน่อย ของโปรดเยอะแยะเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มีสินค้าลาวกี่อย่างที่ขาย น่าคิดนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ต้องไปหาซื้อของกิน ได้ที่ฝากท้องแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มีที่ให้ซื้อครีมแล้ว สินค้าทุกชิ้นมีจำหน่ายในราคาทั่วไป ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ประเทศลาวมีเซเว่นเป็นของตัวเองแล้วเด้อ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บ่ต้องคิดเมนู หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สนใจสินค้าในร้าน มีส่งต่างจังหวัดหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ขายเป็นเงินกีบทำให้กระตุ้นการจับจ่ายของเงินกีบ ความคิดเห็นต่อมาก็แท็กเพื่อนนะครับ แล้วบอกว่า บ้านฉันมีเซเว่นแล้วนะมีของให้ซื้อเหมือนอยู่ไทยทุกอย่างเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ต้องหาผู้บ่าวพาไปละ แลนด์มาร์คใหม่ต้องไปให้ได้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ให้เงินเดือน 8,000 บาท ก็แย่งสมัครกันแล้ว ในนั้นมีสินค้าลาวด้วย CP และนักธุรกิจลาวร่วมมือกัน เป็นการส่งเสริมธุรกิจลาวโดยตรง ถ้าธุรกิจแข็งแกร่ง เงินลาวก็จะดีขึ้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดูคึกคักดีเนอะ ดีแล้ว สินค้ามีคุณภาพ สุดยอดเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เงินเดือนยังไม่ออก รอไปก่อนนะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ดูคนลาวมาซื้อของที่เซเว่นแล้วเป็นตังงึดหลาย คนลาวนิยมเข้าร้านเซเว่นสะดวกสบาย มีสินค้าหลากหลายให้ซื้อ คนลาวมีเงินจับจ่าย ดีใจมากๆ ลาวพัฒนาแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยไม่เอาเปรียบคนลาว เปิดเซเว่นที่ลาวก็ใช้พนักงานลาว สร้างงานสร้างอาชีพให้คนลาว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สร้างอาชีพให้คนลาว ไทยลาวพี่น้องกัน เว้าภาษาเดียวกัน ต่อไปลาวจะเจริญ ถ้าคนลาวส่วนใหญ่คิดแบบนี้ก็ดีนะครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อย่างน้อยเซเว่นก็สร้างงานให้คนลาวจำนวนหนึ่งได้ทำงานในประเทศ และเซเว่นก็รับชำระเป็นเงินกีบ ในภาวะเงินกีบเฟ้อ ดีกว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายรายที่ไม่รับชำระเป็นเงินกีบ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นายทุนไทยที่ลงทุนในลาว เขาสร้างงานให้คนลาวด้วย ถ้าเป็นนายทุนจีน เขาจะขนคนของเขามาทำงานเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดีใจที่คนไทยมาเปิดร้านที่ลาว พี่น้องชาวลาวเราจะได้ใช้ของไทยอย่างถูกต้อง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เซเว่นไทยไม่เอาเปรียบคนลาว มีสินค้าที่ดี มีคุณภาพ และราคาสมเหตุสมผล มีบริการที่ดี ทำให้คนลาวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนฝั่งไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าเป็นของคนจีน เขาจะหาคนจีนมาทำ แต่ไทยไม่เหมือนคนอื่น เขาจะเอาพนักงานคนลาว พนักงานที่นั่นเลย คนไทยไม่เอาเปรียบอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ซื้อขายแลกเปลี่ยน สร้างงานให้คนลาว คนลาวทำงานกับไทย ได้ใช้ของดีราคาถูก แต่ถ้าเป็นศัตรูกับไทย เราจะบรรลัย และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่า คนลาวชอบอาหารไทย ชอบดาราไทย ดูละครไทย ข่าวไทย สินค้าไทย ทุกอย่างที่มาจากเมืองไทย ไว้ใจได้เสมอ ชอบอาหารไทยพอๆกับอาหารต่างประเทศ ภาษาก็เข้าใจ ไม่ต้องใช้ล่ามแปล อย่าให้พวกคนคิดลบมาสร้างความแตกแยกระหว่างเรากับไทย ลูกๆลาวกับไทยรักกัน รักกันตลอดไป อ่านแล้วก็ชื่นใจดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของคนลาว ดูจากความนิยมที่คนลาวใช้ของไทย ดูสื่อไทย คนลาวส่วนใหญ่ไม่ได้เกลียดคนไทย แต่อาจเป็นเพราะนโยบายภาครัฐ และกลุ่มคนลาวที่ไม่ชอบประเทศไทยบางกลุ่ม ซึ่งมันอาจเกี่ยวข้องกับระบบการปกครอง เพราะถ้าหากวันหนึ่ง คนลาวอยากให้บ้านเมืองเจริญแบบไทย ภาครัฐของลาวคงจะงานเข้าน่าดู สำหรับเพื่อนๆ คิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ